มาละพี่น้องครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิงมาชม โสมเลือด แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าโสมเลือดครับพี่น้อง แต่ว่าปู่ฤาษีเพิ่นบอกว่าโสมเลือดเพิ่นว่า
สมคน
โสมเลือดโสมคน แต่ว่าเป็นหมาก เป็นหมากอยู่เด้อครับท่านท่านผู้ชมครับ ใช่กว่าแม่ นี่ครับโอ้ นี่เด้อหมากเป็นสีเด้อพี่น้องเด้อ โสมเลือด ทายให้พี่น้องในเบิ่งในชมกันเนาะ
นี่มักสุกมัน
แต่ว่าสิหายากอยู่เด้ใช่กว่าแม่ โอ้นี่ว่าต้นเป็นเป็นจังซี่บ่
จ้ะหน่วยมัน
โอ้อันนี้อันอันนี้อันในเนาะ อันนี้ในสุกเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับให้เบิ่ง อันนี้บ่แม่นปู่ฤาษีเด้อครับนี่เมียปู่ฤาษีเด้อครับนี่ เข้าใจผิดบ่ได้เด้อท่านผู้ชมครับ อันนั่งอยู่แตะพูนแม่นหมอลำชีดีพ่อน้อยสมบูรณ์เด้อครับเด้อ ครับผม แต่ว่าอีกอีกผู้หนึงบาทได้จะให้เบิ่งบาทจะแม่นแท้ได้อครับท่านผู้ชมปองไปเด้อพี่น้องเด้อ นางอยู่ทางในมันปู่ฤาษีเด้อครับ ของปู่ฤาษีจริงๆเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นฤาษีปลอมเด้อพี่น้องเด้อ